พี่ฮอนจำหนูได้ไหมคะ ว้าว วันนี้หนู มาถามมาค่ะนี่หนูต้องถามพี่ฮงค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันยองพี่แป๊บหนึ่งเมื่อกี้อ่ะพี่ฮงอ่ะกดผิด
อ้าวอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าอันผมลิขิต
เอ่ออันนี้คือผมได้คิดของพวกเราเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้หนูมีคำถามค่ะพี่ฮง
ครับ
คือว่าหนูเนี่ยค่ะหนูจะกำลังฝึกภาษาเกาหลีอยู่ค่ะพอดีว่าหนูจะไปเป็นศิลปิน หนูหนูฝึกร้องเพลงได้นะหนูเป็นแบบว่าศิลปินแล้ว
เธอเธอจะเป็นอยากอยากเป็นศิลปศิลปินเกาหลีใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะต้องร้องเพลงค่ะ
เฮ้ยแต่ แต่เธอเธอเป็นคนไทยนี่
คะ ก็ ก็ใช่ค่ะหนูเป็นคนไทยไงคะ หนูก็ไป
แต่ว่า เธอจะ
แต่ว่า
เธอจะเปลี่ยนสั่งต่างชาติต่างเป็นต่างชาติ
หนูจะไปเปิดหมวกค่ะหนูจะร้องเพลง
โอเค
เราจะทำตามสัญญา <laughs> โอ้ยหายใจไม่ออก
โอเคโอเค
อันนี้
งั้นเอ่ออันยองจิ๊บเจ๊บเพื่อคนที่ไม่รู้จักเธออ่ะเดี๋ยวเอ่อเอ่อแนะนำตัวเองผู้ชมหน่อยได้ไหม
ค่ะ โอ้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะหนูอันยองจิบจิบวันนี้ <laughs> หนูจะไปเปิดหมวกร้องเพลง สเอ่อขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ <laughs>
โอเคโอเค
อันนี้หนู
งั้น โอเคเอ่ออันยองจิ๊บเจ๊บครับน้องครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อน้องอยากจะเป็นศิลปินใช่ไหม
Yes sir.
อยากอยากเป็นนักร้องปะ
อยากเป็นนักร้องมากเลยค่ะ
โอเคโอเคงั้นงั้นวันนี้พี่ยงจะไม่ขับ พี่ยงจะไม่
ค่ะได้
พี่ยงจะไม่
อันอ่า ค่ะได้ค่ะ
พี่ยงอ่ะ พี่ยงอ่ะเป็นจริงๆพี่ยงอ่ะเป็นแรปเปอร์รู้ใช่ปะ
รู้ค่ะ
เออเดี๋ยวพี่ยงอ่ะจะ feedback อันยองจิบจิบให้ร้องเพลงเลยเดี๋ยวพี่ แบบแบบ
อยากมีเป็ด
เป็น
อะไรนะคะอยากมีเป็ดเหรอคะมีเป็ดอะไรเป็ดอะไรคะ
อะ
เมื่อกี้พี่โอพูดมาเลยนะคะ
พี่ยงจะ feedback ให้ร้องเพลงเลย
ฟีดเป็ด
yeah
ร้องเพลง ได้ค่ะร้องเพลงน้องไง น้องไง สาวน้อยเคยอาย เป็นไงบ้างคะ ไม่ขำนะ
โอเค
ไอ้นะคะ
โอเคอัน อันยองเจ๊เจ๊เอ่อ
ค่ะ
ร้องเพลงนักร้องอ่ะ คงพี่พี่ว่าคงไม่ได้แล้วเอาเป็นนักแสดงเหอะนักแสดงปะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคงั้นเธอเป็นเอ่ออยากอยากได้อยากได้อยากได้บทอะไรอ่ะ
อยากเป็นนางเอก
โอเค
โอ
งั้น้ งั้นเธอจะเป็นนางเอกนะ
ได้ค่ะ
โอเคพี่พี่ยงจะเป็นพระเอกให้เรารักกันอยู่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเอ่อ scenario อ่ะบทจะประมาณนี้เธอเอ่อเธอเป็นคนรวยแล้วก็
ค่ะได้ค่ะ
สาวของเอ่อลูกสาวของซีพีอ่ะลูกสาวของซีพีแล้วก็พี่ยงเป็น
ได้เลย
ลูกเป็นเป็นเป็นผู้ชายเกาหลีธรรมดาเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออันยองจิบจิบค่ะ
อ่าชื่ออันยอง
ใช่ค่ะ พักบทแป๊บหนึ่งนะคะขอคำก่อน
โอเคโอเคโอเคเอาใหม่นะเอาใหม่นะ อ๋ออ๋อ 안녕하세요ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่ออันยองจิบจิบค่ะ
อ๋ออ๋อโอ้สวยมากครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ จุ๊บจุ๊บ
อ๋อ อะ
จุ๊บจุ๊บค่ะจุ๊บจุ๊บ ค่ะ
โอเคอันยองจิ๊บจิ๊บก่อนที่จะเป็นนัก
ค่ะ
นักแสดงที่นักแสดงเกาหลีอ่ะเธอต้องสามารถพูดภาษาเกาหลีให้ได้ก่อนใช่ไหม
อ๋อได้ค่ะ
โอเคงั้น
สวัสดีค่ะเนี่ยค่ะ
งั้นเธอเออ เธอสามารถแนะนำตัวเองเป็นภาษาเกาหลีได้ไหม
ได้นิดหน่อย
โอเคหนึ่งสองสาม
สวัสดีอันยองซนะ ดิฉันชื่อน้ำเพชรเออขอโทษจะมาค่ะคือ <laughs> ไม่นะคะพี่ <coughs> ขอเสียงมันอักเสบ อันยองสนนะคะ ขอที่ดิฉันชื่ออันยองจิบจิบ ดิฉันเอ่อแอบชอบคนคนหนึ่งค่ะเขาเป็นคนเกาหลี <coughs> โอ้ยเสียงไม่ค่อยดี <laughs>